Wallet ใหม่เอา wallet ลงใหม่เอา wallet ออก
เลิกกันเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็ปกติดีค่ะ
ตกใจไหมตอนที่ข่าวออกมา
ยืนยันนะแพตตี้ว่ายังไม่เลิกกัน
ปกติดีค่ะใช่
ตอนที่ข่าวออกมาแพทตี้กับพี่แดนตกใจไหมคะได้คุยกันไหมคะลูก
ก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากค่ะใช่ก็มีส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใครเป็นคนส่งให้กันดูก่อน
ตอนแรกจะเป็นคนอื่นมากกว่าค่ะแบบส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเอ๊ะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือชาวบ้านสามชาวบ้านสี่เขาถามเรา
ใช่ก่อน <chuckles> เราเลยเพิ่งรู้ว่าอ้าวอ๋อมีข่าวนี้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยบอกว่าไม่
เรางงไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนแบบ
แพตตี้คิดไหมว่าทำไมหวยมาออกที่เรา
คะ
ทำไมหวยมาออกที่คู่เรา
เออ
เรื่องราวมัน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่า
เป็นเพราะเรายาวนานเกินไปหรือเปล่า
ก็ อาจจะมั้งคะ
จริงๆมันมีคนสงสัยว่าในไอจีทั้งคู่ไม่อัพรูปมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ค่ะ อาค่ะก็พี่แดนเองเขาก็ยุ่งๆค่ะแบบแกก็ทำหนังของแกอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าโควิดด้วยที่แบบเราเองเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ยังได้เจอกันปกติแล้วยังได้แบบ
ค่ะ
ไปไหนมาได้
ใช่ค่ะ
หลังจากเหตุการณ์ที่เขาโยงมาเราสองคนมีโอกาสพูดคุยกันมากขึ้นไหมอะแพตตี้
ก็คุยปกติค่ะ
พี่แดนว่าไงกับข่าวนี้บ้างครับแพทตี้ครับ
แกก็ไม่ได้ว่าอะไรมากค่ะแกก็ช่วงนี้คือแกทำงานหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับหนังอะไรเงี้ยก็เราก็ไม่ได้อยากเอาอันนี้ไปกวนเขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ตอนนั้นที่มีกระแสข่าวทำไมเราไม่ออกมาชี้แจงหรือว่าโพสต์บอกหรือว่าอะไรเลย
หรือไม่ลงภาพคู่สยบข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยเราเลือกลงภาพเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
คือในมุมหนูก็คงคิดว่าไม่น่าเป็นอะไรมั้งคะหมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติ
อืม
ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะอย่างที่บอกคืออาจจะเป็นเพราะว่าโควิดด้วยแล้วก็เป็นอะไรหลายๆอย่างที่เราก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านถ่ายรูปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ลงสักเท่าไรอืม
อย่างรูปล่าสุดใน IG คนก็ไปแบบ concentrate อีกว่าอุ้ยทำไมตาเศร้าอะไรขนาดนั้นคือหนูเศร้าหนูเหนื่อยแพทตี้คือหนูออกกำลังกายไง
จริงเหรอคะหนูเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือหนูแค่เหนื่อยป่ะ เออนั่นน่ะสิแค่ก็คือเป็นหน้าตาแบบหน้าตาปกติของหนูอยู่แล้ว
ก็ปกติไม่ค่อยได้ออกก็แบบว่าอะพอฮึดเอามาออกหน่อยอาจจะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมครับมีคนถามมาพี่แดนอยู่ไหนแพทตี้อะไรประมาณนี้ครับ
มีค่ะมีค่ะเห็นค่ะใช่
อยากบอกอะไรกับคอมเมนต์ต่างๆที่กำลังจะทวงพี่แดนไหมครับว่าพี่แดนอยากแบบมีรูปคู่อะไรประมาณเนี้ย
มี ทั้งทวงเราทั้งทวงพี่แดนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ยังปกติดีนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยค่ะใช่ถามถึง
อ่า เหตุทวงคืนต่างๆยังดำเนินการไม่ได้นะตอนนี้เนาะ ยังรักกันดีอยู่เนาะใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เออ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพอมีข่าวออกมามันยิ่งทำให้เราต้องแบบเหมือนต้องคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม ก็ไม่นะคะก็เราก็ยังใช้ชีวิตทุกอย่างปกติเหมือนเดิมเลยค่ะอืมใช่
เรารู้สึกยังไงบ้างอะหลังแพทตี้หลังๆหลายคนจะโฟกัสว่าศิลปินดาราที่คบกันนานๆยืดๆสุดท้ายหลายๆคู่ไปกันไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าสุดท้ายน่าจะอยู่ที่เรามากกว่าเราทั้งคู่มากกว่าค่ะว่าแบบโอเคเรายังจะพาให้เดินต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแค่นั้นเอง
อย่างหลายคนมองว่าสมมุติว่าที่คู่เรายังไม่บอกว่าสมมติถ้าเลิกแต่ยังไม่บอกคนอื่นเพราะว่าติดสัญญาสินค้าตรงนี้เราคิดเห็นยังไงแพตตี้ เพราะว่าสินค้าบางตัวที่เราต้องออกคู่กันอย่างเงี้ยมันแบบห้ามเลิกกันอย่างเงี้ยมันมีส่วนไหมในการตัดสินใจ
ผลกระทบอะไรกับสัญญา
อืม อันนี้ไม่เคยเช็คเหมือนกันค่ะว่าแบบว่ามีผลกระทบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วอย่างเวลารับงานคู่กันมันมีสัญญาอย่างนั้นไหมครับ
เท่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีระบุขนาดนั้นนะคะว่าแบบว่า ห้ามเลิกกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์กับพี่แดนยังคงเดิมเนอะ
ปกติค่ะปกติ
อย่างนี้มันจะทำให้แผนการที่เราจะแต่งงานกัน
เออแต่งงาน
มันจะบรรลุเร็วขึ้นไหมหรือว่า
จะต้อง ขยับมาเร็วขึ้นไหม
ก็ยังอยู่บางนากับนนท์
บางนากับสายไหม
เออ
ก็อันนั้นก็ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกอย่างก็คงอยู่ที่แบบระยะเวลาอนาคตแล้วก็ทุกอย่างคงแบบเดี๋ยวณวันนั้นก็คงตัดสินใจได้ว่าจะแบบ แบบไหนมันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้ไหมคะ
<laughs> คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
แพตตี้คิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ไหมบางคนก็มองว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราไหมคู่เราเรื่องสถานที่อยู่ว่าจะอยู่กันที่ไหนอย่างเงี้ยสำหรับเรามองยังไงนะวันนี้แล้ว
ค่ะ เอ อแพทว่าทุกคู่ก็น่าจะมีปัญหาในเวนี้นะคะว่าแบบโอเคเราชินกับที่แห่งนี้จริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นู้นเราก็ไม่เคยไปอยู่เลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า สุดท้ายแล้วถ้ามันตกลงในเวไหนณวันนั้นเราก็คง happy ในแบบนั้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะอืม
ตอนนี้ได้หาจุดกึ่งกลางกันหรือยังเริ่มหาจุดกึ่งกลางกันหรือยังว่าจะยังไงดี
ก็มีค่ะก็คุยเรื่อยๆค่ะอืม
เรียกว่านะวันนี้เราก็ยังต้องทั้งคู่ก็ยังต้องมีการปรับตัวกันตลอด
ถ้าเรื่องปรับตัวแพทว่ามันก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะว่าแบบโอเคเราไม่เคยเกิดมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็ต่างคนต่างรู้จักกันในวิถีที่เกิดมากันคนละแบบอะไรเงี้ยค่ะก็ปรับแล้วก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆค่ะ
แสดงว่าปัญหาเรื่องที่อยู่คือเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคู่เราตอนนี้ใช่ไหม
อืม จริงๆก็ไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็เป็นแค่แบบสิ่งที่เราคุ้นเคยมากกว่าว่าแบบเออเราชินกับสถานที่แห่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเอง อืม
มันก็ยังเป็นสิ่งที่เราติดกันอยู่สองคน
ก็นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะไม่ได้รุนแรง
เพราะอย่างไรคนก็เลยมองไปว่าเราก็ไม่ได้ทำ vlog ด้วยกันทำ YouTube ด้วยกัน
ค่ะ
รายการก็หายไป
เออหายไปด้วยพร้อมกัน
ค่ะอาจจะยุ่งๆค่ะ <laughs> ก็เลยพักไว้ก่อน
จริงๆมันช่วงนี้มันไม่ได้เป็นช่วงที่มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมช่วงนี้
อืม ไม่ค่ะไม่ค่ะปกติดีค่ะ
อย่างวันนี้แถลงข่าวเสร็จถ่ายรูปคู่เลยไหมคะหรือว่า
<laughs> ยังไม่ได้เจอเลยค่ะ
ไม่ได้เจอกับพี่แดนนี่นานแค่ไหนแล้วลูก
ล่าสุดเจอกันเมื่อไหร่แพทตี้
วาเลนไทน์นี่วาเลนไทน์เหรอวาเลนไทน์
ก็มี
เดี๋ยวต้องนัดอีกทีนึงค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่โควิดมานี่ไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วคะพี่แพท
ค่ะ คือก็ไม่ถึงกับไม่เจอเลยค่ะก็เจอแต่ว่าอย่างที่บอกคือแค่ไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปเท่านั้นเองค่ะ
เจอล่าสุดเมื่อไหร่คะ
<laughs> น่าจะวีคที่แล้วมั้งคะ
อ๋อ
ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
วาเลนไทน์ปีนี้มีอะไรไหมคะ
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเราเองมีของขวัญอะไรเตรียมให้เขาไหมคะ
อืม ยังไม่ได้คิดไว้ค่ะปีนี้ใช่
แต่ปกติธรรมเนียมคู่เรามีไหมคะหรือว่า
ปกติ ปกติธรรมเนียมไม่มีค่ะเป็นธรรมเนียมที่แล้วแต่จะให้
อ่า
ปกติเขามีมาเซอร์ไพรส์บ้างไหมพี่
<laughs> คือ ก็ไม่ค่อยคู่หนูไม่ค่อยค่ะใช่ก็คือถ้าแบบมีโอกาสอยากจะให้ก็ให้เลยจะแบบว่าไม่ได้มีพิธีว่าต้องแบบต้องเทศกาลนะอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าปีนี้เขาเซอร์ไพรส์ แต่ถ้าปีนี้เขาเซอร์ไพรส์คุกเข่าอย่างเงี้ยเราโอเคเลยเนาะ
ยังค่ะยังค่ะ
อันนี้คือเป็นอันที่บอกแจ้งกับพี่แดนไว้แล้วว่าอย่าเซอร์ไพรส์นะหรือยังไงลูก
<laughs> ก็น่าจะยังไม่ได้ถึงเวลานั้นค่ะอืม
อ่า
ใช่
โอเคนะคะพี่ ขอบคุณค่ะแพทตี้ลูก
ขอบคุณค่ะ